สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบนะคะ เป็นลายเบสิกนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สามทำนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆก็จะทำเป็นลายเบสิกนะคะ
ตรงนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ แล้วก็มีเหรียญค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ตรงนี้ สิบสองเซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สิบสองเซนติเมตรนะคะ รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์สามนะคะ ดอกก็จะออกมาใหญ่นะคะ เราจะมาเริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้เลยนะคะ วางเหรียญลงไปนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ แบบนี้เลย เส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านขวามือ เส้นนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นนะคะ สอดเก็บริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนค่ะ สอดลงมานะคะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ สอดนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ จับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็ จะโค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ดึงหลวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองตรงนี้เราก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดค่ะ ตรงนี้เลย เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่เส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ไล่ดึงค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มทำเกสรกันเลยนะคะ โดยเราจะจับริบบิ้นขึ้นมา ซ้อนกันนะคะ สี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สามนะคะ เราจะได้ริบบิ้นทับกันนะคะ แบบนี้ สี่เส้นค่ะ แบบนี้เลย เราจะจับใช้มือขวานะคะ จับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ ช่วยประคองช่วยหมุนนะคะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย ใช้มือขวาเราจับไว้นะคะ มือซ้ายเราก็ช่วยประคองค่ะ แล้วก็จะหมุนนะคะ สักสองรอบนะคะ หรือสองรอบครึ่งนะคะ ก็ใช้มือซ้ายนะคะ หมุนนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนสักสองรอบครึ่งก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนะคะ กดเบาๆนะคะ ไม่กดแรงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเกสรให้แน่นๆนะคะ เกสรเขาจะได้ไม่เด้งขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ เราจะปล่อยริบบิ้นเส้นที่หนึ่งออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ปล่อยออกมาแบบนี้ เราจะม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงช่องตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราสอดยากนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดช่องนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะดึงนะคะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นด้านในนะคะ ให้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดช่องตรงนี้ค่ะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะดึงรวมไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เส้นที่สามนะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นด้านในนะคะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ รวมไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมา ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดช่องตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ดึงจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นแบบนี้นะคะ อ้อมริบบิ้นมาตรงปลาย ปลายแหลมตรงนี้นะคะ อ้อมริบบิ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้เบาๆค่ะ พับริบบิ้นลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ใต้กลีบตรงนี้นะคะ สอดริบบิ้นเข้าไปตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากก็ จะใช้แหนบนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ ดึงจัดกลีบนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ นำริบบิ้นอ้อมตรงปลาย แหลมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อ้อมมานะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย ใต้กลีบแหลมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดค่ะ ดันตรงนี้ไว้นะคะ เบาๆนะคะ ไม่ไม่กดแรงนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็สอดมาตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ เราก็ดึงจัดกลีบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ นำปะนำริบบิ้นอ้อมมาตรงนี้นะคะ อ้อมตรงปลายแหลมตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ อ้อมริบบิ้นมาตรงปลายแหลมตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้สอดช่อง ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงปลายแหลมนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ จัดกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้ ดอกกุหลาบแบบง่ายๆนะคะ แบบนี้ ดอกใหญ่ๆนะคะ ริบบิ้นส่วนเกินนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ หรือจะตัดตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีกรรไกรซิกแซกก็สามารถนำกรรไกรกรรไกรซิกแซกมาตัดได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตัดตกแต่งธรรมดาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ